วันนี้จะคว้าชัยในเที่ยวที่สองเพื่อฉลุยเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่แต่ทีมงานของเทพธิดาสายชลไรเดอร์ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมไปไรกี้กันขึ้นมามาดูกันสิว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนก่อน
เอาละครับใครเป็นใครจะพูดรออยู่บนเรือตอนนี้หรือว่าไปเรื่องหัวเรือหัวเรือที่ประเทศที่วันหนีเว้ยที่วันหนี
ห้ามโยนขวดโยนอะไรลงนะครับ ความปลอดภัยของชาวเรือ
ครับพี่น้องออกมาแล้วสำหรับเรือหญิงคู่ที่สองดูซิว่าล่องแดงทีมงานเทพสิริพรถือว่าจะเป็นเจ้าภาพในอาทิตย์ต่อไปเจอใครไม่เจอเจอทีมงานเทพธิดาสายชลกันหรือว่าจากฝ่ายตาเป็นแชมป์ด้วยพระราชาลูกหรือว่าตอนนี้เที่ยวแรกเทพธิดาสายชลเทพธิดาสายชลคณะผู้ใหญ่รอไปเสนะครับพลาดท่าเสียทีเพราะว่าพายได้พายพายตกน้ำดูว่าเที่ยวนี้เทพธิดาสายชลจะสามารถทำให้เกิดน้ำกันได้หรือไม่ได้ก็ต้องถามใจทีมงานเทพสิริพรซึ่งมีพระครูสิทธิธรรมกรให้การสนับสนุนอาราเวท่านผู้ใหญ่แดงท่านเลขานุจะว่าอย่างไรดีว่าตอนนี้เล่าลังแดงเล่าลังแดงเทพสิริพรไปแรงแซงดีกันมาเทพสิริพรไปแรงแซงดีกันมาแต่ว่าทีมงานเทพธิดาสายชลก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้อาราเวอาราเวหัวพายเขาเปิดหัวพายเขาเปิดระเบิดเด้อคู่นี้บอกเลยว่ามันแน่นอนตลอดตาเลยว่าตอนนี้ทีมงานเทพธิดาสายชลมันไม่ยอมกันเลยเว้ย
เทพธิดาสายชลแต่แต่เรามาสับกันมาหัวเรือตัวนี้ต้องขอขอบคุณนายกเทศมนตรีท่านการอบจท่านสารสีท่านเรือที่ให้ความไว้ใจความร่วมมือกับท่านท่านเรือแต่ให้กำลังใจของพวกเราเรือที่สองเรือเรือที่จะไปใหญ่ที่กันสับขึ้นมาหัวเรือเข้ากันอีกแล้ว
หัวเรือเข้า ทีมงานของเทพธิสมานรองน้ำแดงทีมงานของทีมงานวัดเรือของตำบลหนองสังวันนี้จะคว้าชัยในเที่ยวที่สองเพื่อฉลุยเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่แต่ทีมงานของเทพธิดาสายชลไรเดอร์ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมไปไรกี้กันขึ้นมามาดูกันสิว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนก่อน
เอาละครับใครเป็นใครจะพูดรออยู่บนเรือตอนนี้หรือว่าไปเรื่องหัวเรือหัวเรือที่ประเทศที่วันหนีเว้ยที่วันหนีที่วันหนีสายสนจี้ที่บอลนี้สายสนจี้ที่บอลนี้
สายสนจี้
ที่บอลนี้
สายสนจี้
ที่บอลนี้
สายสนจี้รวดเข้าเส้นชัย
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานทั้งสองทีมครับพี่น้อง
โอ้ พี่น้องหนองสังครับ กรุณาตบมือให้ในท้ายเรือนะครับทราบข่าวว่าท่านผู้ใหญ่แสงโหมร่วงเข้ามาลงพายเรือเที่ยวดูด้วยครับตบมือนะพี่น้องหนองสัง
ผู้ใหญ่ยง อยู่ซ้ายผู้ใหญ่แดงด้วย สุดยอดครับเรือตาบเหลือง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ผลการแข่งขัน ประเภทเรือหญิงคู่ที่สอง เที่ยวที่สอง ระหว่างเรือเทพสิทธิพร กับเรือเทพธิดาสายชล ผลการแข่งขัน ในเที่ยวที่สองนี้ เรือที่เข้าที่หนึ่งคือเรือ เทพสิทธิพร เรือที่เข้าที่สอง คือเรือเทพธิดาสายชน เพราะฉะนั้นนะครับเรือเทพสิทธิพรเข้าไปรอชิงชนะเลิศ เรือเทพธิดาสายชน จะไปรอชิงที่สาม นะครับ กับเรือ ต้องรออีกหนึ่งเที่ยวนะครับเรือชิงที่สามเรือหญิงอีกหนึ่งเที่ยวระหว่างเรือเจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่งกับเรือนางสาวรุ้งแสงต้องแข่งเที่ยวที่สามมาถึงจะทราบผลว่าใครจะได้ชิงกับใครนะครับ
ครับก็
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับ
ยินดี
เรือ เพชรนครส่งตัวแทนมาจับฉลากเข้าลู่เรือเพื่อชิงที่สามนะครับ ประเภทชายเล็กนะครับเรือเพชรนคร นะครับส่งตัวแทนมาจับฉลากลู่เรือเพื่อชิงที่สามด้วยนะครับขอบคุณครับ